องค์ประกอบมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเยอะนะ บางคนว่าโอ้โหอาจารย์แมน ปั้นแบบ ครอบบ่อกันเลย <laughs> ถามว่าบางทีคนอื่นสมัยเก่ามันไม่มีอะไรผมก็ต้องใช้แต่ดินนี่แหละครับ ล่อเนาะอย่างเหมือนว่า ทำหลุมลงน้ำนะให้มันปลาบืน ปลาขึ้นเหมือนทางน้ำไหลขึ้นมาเงี้ยขุดบ่อแล้วเอาถัง เอาไหเอาอะไรเนี่ยไปใส่แล้วก็เอาดินเลนทาขึ้นมาปลามันก็ขึ้นมาตามกลิ่นนะครับกลิ่นดินกลิ่นโคลนมันหอม มันก็ ขึ้นมามันก็ตกอันนี้ก็เหมือนกันครับหลักการใช้ได้หลักการเดียวกันเลย เนาะ ที่จริงก็ไม่ต้องพิถีพิถันวันนี้ โอเค ชุบ เนี่ยครับถ้ามันติดมันไม่ออกเวลากลางมันก็จะแบบ เสียรูปเสียทรงได้ โอเคไปแล้ว นี่อันนี้ล่อครับ ที่อยู่มือเราเนี่ย บีไปป้ายไปทำขอบ โยนไหนโยนไหน โยนเข้าป่านี่เลยครับอึ๊บอ้าวติดซะงั้น <laughs> ไม่รอดครับ ชึบโอ้ ไม่ได้ครับถ้าท่าจอดไม่สวยมันก็ ทำให้ โอเค มา หลังสุดท้าย วันนี้5หลังก็โอเคครับเริ่ม กำลังใจขึ้นมาหน่อย จากที่หลายๆวันนี้ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ แบบที่ผมลงไปนะว่าหายบ้างใครมาเอา ทำไมเราถึงคิดแบบนั้นนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเหมือนว่ากุ้ง เราใส่ไว้ตรงนี้เราโยนท่านี้เรารู้แต่พอเรามาดูมันอยู่อีกท่าหนึ่งอะทุกคน มันไม่เหมือน ที่เราวางไว้อะ นี่เหมือนที่เราคิดอะเนาะ ใช่ไหม ใครๆก็คิดนะครับ มันไม่ได้อยู่ท่าที่เราโยนไว้อะ ที่เราที่สำคัญมัน ไม่มีอะกุ้งอะ มันจะน้อย มันจะห่างมันจะบางไปเลย แต่อันนี้ขึ้นมา ก็ถือว่ามีอยู่นะ แต่น้อยอยู่ ในภาพรวมนะครับ ของหลังนี้นะพูดถึง ถ้าปั้นได้มันจะไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าไปปั้นดีๆมันจะ ยังไม่ได้เทเลย <laughs> จะยัดไปแล้วเอ้า นะครับทุกคน ประมาณนี้เลย นี่ ก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อยครับกำลังดี มีกำลังใจมาถ่าย คลิปมีกำลังใจมาดูเนาะ ว่ามัน เราทำนะ มันยังเหลือมันไม่มีใครมาเอาของเรา มันก็เข้ามันก็หมานมันก็ติดดีนะนี่ คนอันนี้คือรอบเดียวเนาะนี่ ประมาณนี้เลย รอบหนึ่งหลัง โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่โดยรวม ทั้งหมด 5 หลังนะ ก็มีหลังมากหลังน้อย ปรับปนกันไปนะครับ นี่ก็สะอึกมา จะ2 วัน 2-3 วันแล้วเนี่ย ยังไม่หายนะครับ นี่ก้อนนี้มา จังหวะที่เราดึง บางทีมันจะติดก็ต้องเอาตรงนี้ให้เหล็กมันอยู่ตรงกลางก่อน ไม่งั้นมันก็จะ ลำบากต่อการดึงมันจะเสียหายได้เนาะ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อันนี้รูดไหม นี่ต้องดูด้วยนะครับ บางทีกุ้งเข้าไปแล้วทำไมไม่เหลือไง เปิด มันก็ไม่เหลือสิครับกินแล้วมันก็ออกไปเนาะ นี่ จัดให้แบบจุกๆเนาะนี่ สุดท้าย สมแบบ เยอะๆช่ำๆไปเลย ก็ได้กินนะจะได้มานะครับ กินดีมากทุกคน อยากให้กินลอยไปได้จังเลย <laughs> อยากให้กินลอยไป หาทุกคนครับจะได้รู้ว่ามันกลิ่นแรงขนาดนี้กุ้งถึงเข้าเนาะ ไข่เป็ดต้มนะครับ นี่ไปไป นะครับป้ายไว้ ป้ายไว้มันรู้ว่ามันทางเข้าหาอาหาร มันอยู่ตรงนี้ เราก็จะได้โยนครับ โยนโฉบไปเลย โอเค ก็จะได้ลง ก็จะได้ล้างมือเนาะ ส่งกลิ่น ส่งกลิ่นหอมห้วนรันจวนใจ วันนี้หมานครับ ได้ก็อารมณ์ดีหน่อยนึง กำจัด ขี้โคลนดินออกจากซอกเล็บ นี่นะครับเล็บดำ ยูทูบเบอร์เล็บดำ ไป ทุกคน น้ำใส่หน่อยนะ นี่ดูดิ นะครับ <coughs> ชึบ โอเค